ตอนนี้ลุงช่างก็มาคำนวณเหล็กนะคะ ที่จะใช้ในทำห้องน้ำนะคะ
ครับ วันนี้จะเป็นสั่งเหล็กนะครับ กัลวาไนซ์ 3 คูณ 1.5 คูณ 1.8 นะครับ ก็ใช้เหล็กหนาเนาะ หรือว่าใช้เหล็กหนานะครับ ทำเป็นตัวรับโครงสร้างต่างๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะหมดกี่หมื่นนะครับ ก็คงจะ 25 เส้นเนี่ยก็น่าจะหลายหมื่น น่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 กว่า 30,000 นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ทีนี้ก็จุดตัวนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรายละเอียดต่างๆ นะที่ลุงช่างที่คำนวณไว้นะครับ มองคร่าวๆจากส่วนที่เป็นโครงสร้างห้องน้ำเดิม อันนั้นก็ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ แต่เราทำให้เข้า
นี่ลุงช่างก็จะทำเหมือนห้องน้ำเดิมนะคะ เพิ่มเติมให้มันได้เวลามีงานใหญ่ๆ นะคะ งานบวงสรวงองค์ปู่จะได้รองรับ FC ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเอาห้องน้ำสำรองมานะคะ
กว้าง 12 เมตร ถ้าเราเอาห่าง 1 เมตรนะครับ ห่าง 1 เมตรก็ต้อง 13 เส้น แต่ถ้าเราห่างเมตร 50 ครับ 12 เมตร ถ้าห่างเมตร 50 ถ้าห่างเมตร 50 1.5 เดี๋ยวดูแบบอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวดูแบบอีกทีนึง ถ้า 1.5 ก็จะลดเหลือไม่ถึง 13 เส้น 3 เมตรใช้ 3 เส้น หนึ่ง เริ่มนับจากหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้าเส้น เก้าเส้นนะครับ ใช้เก้าเส้น
แปดเก้าเส้นนะคะ
สามหรือเก้า
นับโครงเก่านะคะ
สามหรือเก้าก็สี่เส้น ลดได้สี่เส้นนะ โอเค เก้า เก้าบวก 14 เป็น 21 เส้น
9 บวก 14 เป็น 21 เส้น
สั่งที่ 20 ก่อน
คำนวณเหล็กนะคะ
ถ้าเกิดขาดเหลือก็ 20 แต่เราเวลามันจะลำบาก เพราะเราต้องใช้การนับคิด
คำนวณเหล็กแล้วลุงช่างก็จะไปซื้อเหล็กนะคะ เราก็ทำภารกิจของเราเสร็จก็จะมาช่วยหยิบจับช่วยลุงช่างนะคะ ตอนนี้ก็แม่ดาก็เอาน้ำใส่ต้นไม้ดอกไม้อยู่นะคะ ตรงไหนที่มันเหี่ยวเราก็จะเอาใส่ตรงนั้นก่อนนะคะ ว้าว พวงแสก พวงแสก ออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แม่ดา เมื่อวานนี้แม่ดาก็เอาน้ำมาอัดใส่นะคะ กล้วยไม้ก็ถ้าได้รับน้ำนะคะ ก็แตกหน่อออกมาแล้วก็จะออกดอกนะ ถ้ามันทรงพุ่มใหญ่ๆเนาะ ถ้ามันทรงพุ่มใหญ่ๆมันก็จะออกดอกเยอะนะคะ นี่เราก็ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้มันมาอยู่ด้วยกันกับกล้วยไม้ให้มันเลื้อยขึ้นไปตรงนี้นะคะ มันเลื้อยขึ้นไปตรงนี้เนาะ เพราะมันจะเข้าไปใน อะไรนะใต้ถุน ให้มันอยู่ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้เลื้อยขึ้นไปนะคะ มันจะได้เลื้อยขึ้นไป กับต้นไม้เนาะ เดี๋ยวทำให้มันสวยๆก่อนนะ เจ้าผึ้งน้อยนะคะ กำลังกินน้ำหวาน อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ น้ำหวานที่แม่เก็บมาไว้ให้นะ พากันกินอย่างอร่อยเลย รังใหญ่มากดูสิ จะถึงดินแล้วนะคะ โอ้ รังใหญ่จะถึงดินแล้ว ใหญ่มาก แม่ดาเปิดสปริงเกอร์อยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับไปแต่ละจุด โห ต้นโพต้นนี้สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ รับรองว่า ใหญ่แน่ๆปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำทางนู้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะคะ ใส่อีกฝั่งทางนี้นะคะ รถขายอะไรเนาะ เปลี่ยนใส่ฝั่งทางนี้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยมาปิดเนาะ แล้วเราค่อยมาปิด ทางนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำแล้ว ในระหว่างเปิดน้ำใส่ดอกไม้นะคะ เราก็มาทำความสะอาดศาลาบัวชมพูนะคะ เดี๋ยวค่อยมาถูทีหลังนะคะ กวาดไว้ก่อน เราก็จะไปถูศาลาเพชรชมพูพลอยชมพูนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะยาวเกินเนาะ แม่ดาก็ ขอจบคลิปนี้ลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสัก 5 นาทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดต่อนะคะ เสาสองหลังเนาะ สวัสดีค่ะ